วีดิทัศน์นำเสนอ การคัดเลือกหมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2567 หมู่บ้านท่าม่าน หมู่ที่ 5 ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ประวัติของหมู่บ้านท่าม่าน หมู่ที่ 5 ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา แต่เดิมบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านท่าม่าน เป็นป่าดงดิบ มีต้นไม้ใหญ่มากมาย และมีลำน้ำสายหนึ่งไหลผ่านทางตอนเหนือ จึงนับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก ในอดีตบริเวณหมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่ตั้งทัพของพวกเงี้ยวและพวกพม่า หรือพวกม่าน เดิมหมู่บ้านมีชื่อว่าบ้านทับม่าน ภายหลังจึงกลายเป็นบ้านท่าม่านจนถึงปัจจุบัน หมู่บ้านท่าม่านในปัจจุบันมีนายอำนาจ ลาวัลย์ ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานในหมู่บ้าน และการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่ตั้งหมู่บ้าน บ้านท่าม่าน อยู่ห่างจากตัวอำเภอเชียงม่วนไปทางทิศเหนือประมาณ 2 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากจังหวัดพะเยาไปทางทิศเหนือประมาณ 80 กิโลเมตร อาณาเขตของหมู่บ้าน ทิศเหนือติดต่อกับแม่น้ำปี้ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลสะเอียบ จังหวัดแพร่ ทิศตะวันตกติดกับบ้านปงสนุก หมู่ที่ 2 ตำบลเชียงม่วน ทิศตะวันออกติดกับบ้านชัยสถาน หมู่ที่ 4 ตำบลเชียงม่วน ข้อมูลประชากร จำนวนครัวเรือนตามทะเบียนราษฎร์ จำนวนทั้งหมด 302 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมดจำนวน 866 คน เป็นเพศชายจำนวน 410 คน และเป็นเพศหญิงจำนวน 456 คน ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร เช่น ทำไร่ทำนา การดำเนินงานภายในหมู่บ้าน โดยยึดหลักสำคัญของวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย 4 ด้าน 1. การยึดหลักกฎหมาย ความมีเหตุผล และสันติวิธี ประชาชนบ้านท่าม่าน ปฏิบัติตนตามกฎหมายเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง มีการปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาค ให้ความสำคัญต่อทุกคน และเคารพความเท่าเทียม ประชาชนเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันด้วยการแบ่งปัน มีความเอื้ออาทรต่อกัน ไม่ใช้ความรุนแรงเมื่อเกิดปัญหา 2. ยึดหลักเสียงข้างมากที่ชอบธรรม และรับฟังเหตุผลของเสียงส่วนน้อย 3. ความรับผิดชอบและเสียสละเพื่อส่วนรวม ประชาชนบ้านท่าม่าน รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการให้ รู้จักการเสียสละ และคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของส่วนตน 4. การมีส่วนร่วมกิจกรรมทางการเมือง เช่น การใช้สิทธิเลือกตั้งในระดับต่างๆ ทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศ เช่น การเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกเทศบาลตำบลเชียงม่วน การเลือกตั้งสจ. การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน และการเลือกตั้งสส.เป็นต้น มีการแสดงความคิดเห็นสนับสนุนหรือเสนอแนะต่างๆอย่างมีเหตุผลและเป็นธรรม มีการให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมของส่วนราชการเป็นอย่างดี 2. อสปช.กำนันผู้ใหญ่บ้าน กม.มีผลงานเชิงประจักษ์ในการพัฒนาวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย และแก้ไขให้เห็นเป็นรูปธรรม และสามารถแก้ปัญหาได้จริง 1. การขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในการบริหารจัดการปัญหาและความต้องการของราษฎรในพื้นที่ เช่น การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค โดยประชาชนบ้านท่าม่านได้ช่วยกันพัฒนาลำน้ำปี้ ร่วมกับเทศบาลตำบลเชียงม่วน การทำฝายแกนดินซีเมนต์เพื่อช่วยการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนี้ยังมีการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้านเพื่อการสร้างรายได้ การอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณี โดยใช้บวร หรือบ้านวัดโรงเรียนเป็นหลักในการขับเคลื่อน 2. การพัฒนาวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น การสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสร้างความเข้าใจ เพิ่มพูนความรักความสามัคคีระหว่างผู้ปกครองท้องที่และผู้นำท้องถิ่น การเพิ่มการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนของหมู่บ้านได้แสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน 3. การดำเนินการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยเข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โดยนายอำนาจ ลาวัลย์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าม่าน ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเชียงม่วน ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยา 3. อสปช.มีการจัดกิจกรรม 1 กิจกรรม 1 เดือน 1 หมู่บ้าน อย่างเป็นรูปธรรม และมีการรายงานผลให้อำเภอทราบอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน ตามแบบรายงานและระยะเวลาที่กำหนด 1. การจัดกิจกรรมเทิดทูนและธำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ 2. การมีจิตสาธารณะ เช่น ทำความสะอาดสาธารณสถานภายในหมู่บ้าน การปลูกป่า การซ่อมแซมปรับปรุงโรงเรียนวัด หรือสาธารณสถานอื่นๆ โดยได้เข้าร่วมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม 4. การดำเนินกิจกรรมในหมู่บ้าน โดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม 1. มีการรวมกลุ่มองค์กรที่เข้มแข็งในหมู่บ้าน มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ มีปราชญ์ชาวบ้าน มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง มีเครือข่ายการพัฒนาที่ร่วมมือช่วยเหลือแบ่งปันกัน มีความสามัคคีร่วมมือของคนในหมู่บ้าน ด้านเศรษฐกิจ สนับสนุนครัวเรือนให้มีการออม มีการสร้างงานในหมู่บ้าน เพื่อลดการอพยพแรงงาน ครัวเรือนมีการประกอบอาชีพ โดยคำนึงถึงศักยภาพและทรัพยากรในหมู่บ้าน 3. ประชาชนบ้านท่าม่าน มีวิถีชีวิตแบบพอเพียง ปลอดยาเสพติดและปลอดอบายมุข สามารถเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการหมู่บ้านเพื่อพึ่งพาตนเองได้ โดยคนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ผลงานเชิงประจักษ์ที่ราษฎรใช้หลักประชาธิปไตยเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ให้เกิดความเป็นธรรม เกิดความปรองดองสมานฉันท์ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน เช่น การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ยกตัวอย่าง กรณีพิพาทเรื่องที่ดิน วิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเชิงประจักษ์ ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาในการทำการไกล่เกลี่ยพูดคุย โดยผลสัมฤทธิ์คือ จากการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดังกล่าว ได้รับการยอมรับทั้งสองฝ่าย มีการจัดทำข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้เกิดข้อยุติการขัดแย้ง เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ส่งเสริมความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ในหมู่บ้าน โดยในหมู่บ้านมีศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการดำเนินงาน มีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้ดำเนินงาน โดยสอดแทรกให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตยสำหรับมุ่งหวังให้ประชาชนในหมู่บ้าน ปรองดอง สมานฉันท์ ไม่ขัดแย้ง ไม่แบ่งฝ่าย ไม่แตกแยก อยู่กันอย่างสงบสุข โดยใช้แนวคิด ความรู้สึกฉันพี่น้อง ช่วยสร้างบรรยากาศดีๆให้เกิดขึ้นในชุมชน
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลาย มากมายไปด้วยของดี